สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดสะตอพริกแกงใต้นะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีทั้งหมดหกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะ อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็กุ้ง แล้วก็สะตอ มาจากนครศรีธรรมราชนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดใต้นะคะ อันนี้น้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลเนี่ยใครจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ อยู่ที่เราเลือกเลยนะคะ วัตถุดิบหลักๆของเราก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เดี๋ยวพริกแกงเราจะไหม้ จากนั้นก็ตามด้วยพริกแกงของเราเลย แกงลงไปแล้วนะคะ เราก็ผัดพริกแกงนะคะ ให้กระจายเล็กน้อย แล้วก็ยียีหน่อยนะคะ จากนั้น จะตามด้วย กุ้งนะคะ นั้นเราก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ตอนนี้กุ้งของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สตอลงไปนะคะ พอกุ้งเริ่มสุกแล้ว อืม น่าทานมาก เราก็ใส่สตอลงไปนะคะ อืม น่าทานมากเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ใส่ไม่หมด <laughs> เค็มเกินไปนะคะ เราก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนเลยค่ะ ปรุงรสแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อืม สีสวยน่ารับประทานมากเลยค่ะทุกคน นี่ พร้อมกับกุ้งนะคะ หลังจากนั้นปิดเตาเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคนกุ้งผัดสะตอพริกแกงใต้ของเรา เดี๋ยวบีขอไปจัดเสิร์ฟก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนกุ้งผัดสะตอพริกแกงใต้ของบีนะคะ นี่น่าทานไหมคะ ถ้ายังไงชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปหม่ำกันเลยจ้า